สวัสดีจ้าสาว สวัสดีปีใหม่นะจ้า มื้อนี้สาวสิพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศทุ่งนาบ้านสาวจ้าในตอนนี้ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูหนาว อยู่ทางบ้านสาวก็บ่ค่อยหนาวปานใดดอกจ้า แต่ว่าช่วงก่อนหน้านี้น่ะ หนาวหนาว 11 องศา มื้อนี้บ่หนาวปานใด แต่ว่าอีพ่อเพิ่นก็ดังไฟผิง สาวก็เลยมานั่งผิงไฟ แล้วก็เอาบรรยากาศความเป็นบ้านนอกบ้านนามาให้ทุกคนได้รับชมจ้า ก่อนหน้านี้สาวก็ได้ถ่ายทำคลิปบรรยากาศการปลูกข้าวโพดให้ทุกคนเบิ่งแล้ว ตอนนี้ผ่านไปประมาณเดือนหนึ่ง ข้าวโพดก็สูงประมาณเคิ่งแข้งแล้วจ้า ประมาณเดือนเมษาก็สิได้เก็บเกี่ยวผลผลิต ก็สิได้ขายข้าวโพดแล้ว ปีนี้อีพ่อเพิ่นเฮ็ด 10 กว่าไร่เลยจ้า เฮ็ดหลายกว่าซุปีอยู่ แต่ว่าข้าวโพดก็บ่ค่อยงามปานใด ปีนี้เฮ็ดยากอยู่เด้อ ช่วงนี้ทางบ้านสาวเพิ่นก็เฮ็ดข้าวโพดอาหารสัตว์นี่ล่ะจ้า เกือบทุกหลังคาเรือนเลย ว่าแต่มีไร่มีนา พอเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวออก เพิ่นก็พากันลงข้าวโพด ข้าวโพดเนี่ย ถ้าน้ำพอปุ๋ยพอ เพิ่นก็สิงามอยู่ดอกจ้า อันนี้ก็เป็นบรรยากาศสวนของสาว คนสวนหลังบ้าน ช่วงนี้สาวก็บ่ค่อยได้ลงคลิปยาว เพราะว่าหาคอนเทนต์บ่พ้อ มื้อนี้มีโอกาสก็เลยมาถ่ายบรรยากาศทุ่งนาบ้านเฮา ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีอิหยังดอกจ้า บ่คือช่วงหน้าฝนเนาะ จับปูจับปลานี่บ่อึดบ่อยาก ช่วงนี้ก็เอาบรรยากาศทุ่งนาสีเขียว ข้าวโพดสีเขียวมาให้ทุกคนเบิ่งก่อนเด้อจ้า นี่ก็เป็นสวน เฮ็ดกระท่อมน้อยไว้ นั่งเอาบรรยากาศชิลๆ นี่ล่ะจ้า บรรยากาศบ้านเฮา สุขใจที่สุดก็ได้อยู่บ้านเฮานี่ล่ะจ้า สำหรับสาวในมื้อนี้ก็ขอขอบคุณ FC ขอบคุณผู้ติดตามทุกคนที่ให้การสนับสนุน เบิ่งคลิป แชร์คลิป แล้วก็ให้กำลังใจสาวมาตลอด ก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ช่วงนี้สาวก็จะไปเน้นคลิปเรียวเด้อจ้า เพราะว่าบ่ค่อยมีเวลา สำหรับคลิปนี้สาวก็เอาบรรยากาศมาฝากไว้แค่นี้เด้อจ้า ค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณกำลังใจจากทุกคนหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า